เป็นสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นและเป็นการเสี่ยงทายด้วยการจุดธูปให้จ้ะพี่จ๋านะคะ เพราะฉะนั้นเพจของอาจารย์เข้ถึงแม้จะปังแค่ไหนเราก็ต้องว่าการันตีตัวเราเองว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
บุคคล วิจารณญาณ
วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่จ๋านะคะ เพราะว่าของแบบนี้นะ หลานบอกว่าอาจารย์เสียงดีมาก หลานชอบนะคะ <laughs> ต้องอาจารย์ชัดแน่เลยไม่ใช่อาจารย์เข้เพราะปกติอาจารย์เข้จะเป็นผู้หญิงเสียงโวยวายค่อนข้างโวยวายต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบจริตจักร้านอย่างนี้ แต่เกิดมาเป็นคนอย่างเงี้ยบอกแล้วเกิดมาคุณแม่ก็ไม่ได้ให้เลือก นะไม่ให้เลือกว่าสวยมากสวยน้อยสวยปานกลางไม่ได้ให้เลือก ก็เลยเป็นปมด้อยเกิดมาก็สวยมากเลยไงที่รักพอเราไม่ได้เลือกเนี่ยบำก็เป็นปมด้อยมันไม่ใช่เป็นปมเด่นนะที่รักนะเลือกไม่ได้เกิดมาสวยเลยนะคะ <laughs> เหมือนหวยวันนี้ นะคะ ตั้งใจที่จะตั้งจิตอธิษฐานแต่ไม่สามารถเลือกเลขได้ว่าเลขอะไร เพราะหนึ่งกล่องที่ใส่มาเนี่ยร่วมพันแท่งได้เนาะอาจารย์เนาะที่เราจุดอธิษฐานกันนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ร่วมพันแท่งได้นะคะพี่จ๋าพอร่วมพันแท่งเนี่ยเหมือนพลังใจนะขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆค่ะแล้วก็ใครก็หนุนอุดหนุนอาจารย์เข้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันในงวดนี้นะที่รักนะขอบพระคุณมากค่ะ
อ่ะ ไป
เลขธูปมา
เลขธูปเลขต่อไป
นะเลขธูปมาเลขธูปมา
เลขธูปมา
นะมา
อาจารย์สวดมนต์ยังคะยังครับเดี๋ยวรอปล่อยเลขธูปรออาจารย์เข้ปล่อยเลขนอนมาเสร็จปุ๊บจะวันนี้จะ
ใช่
สวดมนต์นะดึกนิดนึงนะครับ
พี่สุเทียมบอกปังทุกรุ่นของเราเนี่ยเรามูมากนะที่รักบอกแฟนเพจไปเลยนะคะเรามูมาก เรา คือขายของประเภทนี้เราต้องบอกก่อนเนาะขายเครื่องรางอาจารย์หนูถามอาจารย์ใจอาจารย์ขายเครื่องรางถ้าขายไม่ปังอาจารย์จะอยู่มาได้ถึง 5-6 ปีไหม อาจารย์ต้องทำทุกวิธีถูกไหมคะ
ครับต้องทำทุกศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพุทธคุณ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เรื่องของการทำพิธีทางพราหมณ์ ทางพิธีทางด้านของการบวงสรวงทุกอย่างต้องทำพิธีให้ครบองค์ประกอบนะครับอย่างเช่นพ่อปู่ที่แฟนเพจ
เห็นไหม
F พอพาน279กันเนี่ยนะครับอาจารย์ชัชอาจารย์เข้เนี่ยตั้งใจทำรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วไปทำพิธีเปิดทรัพย์ย้ำนะครับ ไม่ได้ทำพิธีธรรมดานะทำพิธีเปิดทรัพย์ที่คำชะโนดและทำพิธีเบิกทรัพย์นะหลายคนคงยังไม่รู้ว่าเวลาทำพิธีทำไมเขาต้องทำพิธีอะไรยังไงบวงสรวงปลุกเสกยังไง
ทำไมเยอะแยะ ทำไมเยอะแยะ
ทำไมต้องมีพิธีหลายพิธีเยอะแยะ
จ้ะ
อาจารย์ชัชไปทำพิธีเปิดทรัพย์ นะครับไปทำพิธีเปิดทรัพย์และเบิกทรัพย์จากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมาแฟนเพจที่บูชาไปจึงเฮงและปังกันทุกคน
ค่ะ มาค่ะมา งวดนี้รวยจ้า เลขธูปแจกฟรีนะที่รักนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่
จ้า
CF สินค้าและโอนเงินแล้วนะคะวันพรุ่งนี้น้องแอดมินของอาจารย์เข้จะทำงาน8 โมงเช้านะ8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นของทุกวันค่ะนะคะพรุ่งนี้น้องแอดมินจะได้ตอบพี่ๆอย่างกระหน่ำเลยนะคะเราจะตอบกันภายในวันเดียวให้หมดเรียบร้อยค่ะนะคะพี่ๆท่านไหนโอนเงินแล้วพิมพ์ชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแนบใบเสร็จเงินโอนนิดนึงแต่ถ้าใครกรอกในลิงก์ได้พี่ๆจะได้รับการตอบรับที่เร็วมากๆเลยค่ะนะคะนะแต่ว่าต้องรอส่งหลังวันที่ 16 ไปแล้วนะอาจารย์เพราะว่า
ใช่
เราต้องพิมพ์เลขธูป2 วันเนาะเลขธูปที่เราจุดอะเราต้องพิมพ์ก่อน2
ใช่ครับ
วันนะคะ8558บางคนบอกอาจารย์85หาไม่ได้แล้ว35ได้ไหม35ก็อยู่ในสูตร2ตัวนะ
สามกับเลข8กับ3ตัวเดียวกัน
นะหา85ไม่ได้หา35นะคะ3553ก็ได้นะที่รักนะคะ
อ่ะ35หาไม่ได้หาอะไรดี
ฮะ
เดี๋ยวรอตัวที่3ดีกว่า
35หาไม่ได้ดูตัวที่3ก่อนที่จะบอกว่ารอบปีนี้นะเป็นอะไรที่แฟนเพจถูกใจมากต้องใช้คำนี้อาจารย์นะคะ
แล้ว ตรงกับงวดประจำงวดนี้ที่แบบมันเป็นอะไรที่แบบถูกใจ อาจารย์ชัชเนี่ยพอเห็นเลขธูปปุ๊บ
ตอนตั้งจิตอธิษฐานน่ะคิดไหม ว่าจะได้เลขนี้
ไม่คิดเราก็คิดว่าขอเลขไหนก็ได้ที่พ่อปู่จะประทานให้และพ่อปู่ก็ชี้นำแนวทางให้พวกเราได้มีโชคมีลาภ
พี่นิตยาพิมพ์พอพาน279ที่รักใครอยากได้เลขปู่คือพอพาน279นะคะ
มันรุ้น
พอพาน 279ค่ะ
มันลุ้นมันลุ้นมันลุ้น
นะ ทันไหมทันไหม พอพาน279มาครับพี่นิตยาพิมพ์พอพาน279ค่ะนะคะใครที่อยากได้เลขใครที่อยากได้ปู่หลังกระถางธูปเป็นรุ่นที่อีกคิดว่าอีกเดือนกว่าๆก็อีกเดือนนึงเดือนกว่าๆก็จะประกา
อ่ะ
ศหยุด CF นะคะเพราะว่าจะหมด
อาจารย์ขา เลขนี่มันนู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 น
เวลามันนูนมาอาจารย์มันจะมีหลังตุงๆก็จะมี2มี3มี0มี9นะคะมี8 ที่นูนมาน่ะนะคะ
แฟนเพจครับ เลขธูปพ่อปู่ด้านหลังนะไอ้ธูปพ่อปู่ใครที่จะเอฟนะครับเหลือน้อยมากพอพัน
มี6อีกตัวหนึ่ง อาจารย์พิมพ์ให้พี่ๆหน่อยค่ะพอพาน279พิมพ์ยังไงเอ่ยหลังกระถางธูปเป็นเลขที่ปังเราต้องบอกก่อนนะว่าเลขธูปเราเนี่ยพี่ๆดูย้อนคลิปวิดีโอย้อนหลังในเพจหลักได้นะคะ เข้ามาทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่19มีนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่เข้าแค่2งวดเองที่รักลองไปดูว่าโอ้โหนี่มันปลายปีแล้วนะเพิ่งไม่เข้าแค่2งวดอะแต่ว่าอาจารย์เข้ก็ไปทำพิธีมาทุกอย่างเลยนะ อะไรที่ว่าปังเนี่ยที่คำชะโนดอาจารย์เข้ไปทำพิธีมาทุกที่เลย
อ่ะ
ทุกที่เลยก็ว่าได้
อาจารย์ชัชขึ้นรหัสกับเลขบัญชีให้พร้อมกันเลยอ่ะ ธูปพ่อปู่ด้านหลังนะไอ้ไม่ใช่พ่อปู่ศรีสุโธด้านหลังที่อยู่หลังธูปนะครับ
จ้ะ
ใครจะ F นะครับเหลือน้อยมากบอกล่วงหน้าแล้วนะ
รหัสพอพาน279ราคา 279 บาท
อาจารย์ บอกล่วงหน้าเรียบร้อยกับแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะว่าเหลือน้อย
จ้ะ มนมา
เหลือน้อย
เหลือน้อยเดือนหน้าอาจจะหมดแล้วหลังจากเลขธูปแล้วอาจารย์แค่จะไขว้เลขธูปให้พี่ๆขึ้นด้านบนเลยนะแล้วพี่ๆก็จะบอกเลขฝันมาแล้วอาจารย์ชัดถึงจะสวดมนต์นะคะวันนี้นะคะใครอยากได้พอพาน279พิมพ์ได้เลยค่ะนะไม่ต้องพิมพ์ราคานะที่รักพิมพ์แค่พอพาน279ตรงคำว่ารหัสนะคะพิมพ์แค่นั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราแถงเลขธูปของครั้งหน้าไปให้นะที่รักนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะที่รักค่ะ
ลุ้นไหม
ลุ้นไหมที่รัก เลขจะสวยถูกใจไหมนะอะเหลี่ยมเล่เล่ไหลถูกใจถูกใจจริงๆ <laughs> เอาละสิเลขอะไรนะ นะ